สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำเค้กแอปเปิลนะคะง่ายๆนะคะแบบใช้แป้งสำเร็จรูปนะคะที่เขาทำออกมาแล้วนะคะ เพียงใช้เวลาเตรียมแค่สิบห้านาทีนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือแป้งสำเร็จรูปนะคะในการทำเค้กแอปเปิลนะคะ นะคะเป็นแบบสำเร็จรูปในในซองในในกล่องนะคะก็จะมี ที่เป็นแป้งนะคะที่เรามาผสมนะคะแล้วก็น้ำตาลนะคะเพื่อที่จะมาคลุกนะคะคืออ่า ซึ่งผสมอบเชยนะคะจะออกมาหอมๆนะคะโอเคค่ะส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีแอปเปิลหนึ่งลูกใหญ่นะคะที่เขาบอกมานะคะแอปเปิลหนึ่งลูกใหญ่นะคะถ้าลูกเล็กก็เป็นลูกครึ่งนะคะแอปเปิลลูกครึ่งอันนี้ลูกใหญ่นะคะแล้วก็หั่นออกมาแล้วนะคะได้ประมาณนี้นะคะแอปเปิลนะคะ เนยจืดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมนะคะ ไข่ไก่ค่ะสี่ฟองนะคะ ขนาดมีเดียมนะคะไม่ใหญ่ไม่โตนะคะขนาดรุ่นกลางๆนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำตาลที่เขาผสมกับ อบเชยนะคะมาคลุกนะคะ คลุกกับแอปเปิลของเรานะคะ คลุกทิ้งไว้ก่อนนะคะตอนนี้เรากำลังเปิดเตาอบไว้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะคือ warm เตาให้ ให้ร้อนก่อนนะคะเสร็จแล้วก็อบ หกสิบถึงเจ็ดสิบนาทีนะคะก็ชั่วโมง กับสิบนาทีนะคะ โอเคค่ะเราทิ้งไว้นะคะถ้าใคร เทคนิคง่ายๆนะคะก็คือให้ฉ่ำๆหน่อยเราก็จะบีบมะนาวใส่นิดนึงนะคะ ค่ะบีบน้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็คลุกน้ำตาลเราก็จะได้ละลายนะคะ โอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมอุปกรณ์นะคะเนยนะคะค่ะทีนี้เราก็ไปตีเนยให้แตกก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ไข่ไก่นะคะ ค่ะเนยนะคะเราก็เรียบร้อยแล้วก็เอาใส่ไข่ลงไปนะคะสี่ฟองนะคะ สี่ฟองนะคะโอเคเลยทีนี้เราก็ มาบด นะคะ ใช้ เบอร์หนึ่งนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่แป้งเค้กนะคะ เค้กมิกซ์นะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วทีนี้เราก็มานวดต่อนะคะ สองถึงสาม นาทีนะคะโดยใช้ เลขปั่นนะคะสูงสุดเลยนะคะถึงเลขห้าเลยนะคะ สองถึงสาม นาทีนะคะนวดต่อเลยค่ะ ค่ะอันนี้คือเรานวดออกมานะคะ สองถึงสามนาทีนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาแอปเปิลนะคะที่เรา ผสมกับ อบเชยแล้วก็น้ำตาลที่เขาทำไว้นะคะมา ผสมลงไปเลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็เข้าตู้อบได้เลยค่ะง่ายๆนะคะ เค้กแอปเปิลนะคะ ที่เขาทำผสมมา สำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้แหละค่ะก็คือไม่หวานเกินไปนะคะอร่อยพอดีพอดีเลยค่ะนะคะถ้าใครไม่ชอบหวานนะคะลองทำทานดูนะคะทำง่ายๆนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือพิมพ์เค้กของเรานะคะอันดับแรกเราจะทาน้ำมันพืชหรือว่าทาเนยก็ได้นะคะอันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะน้ำมันสำเร็จรูปแล้วก็ฉีดลงพิมพ์เลยค่ะ สะดวกมากเลยนะคะบ่อยครั้งทีนี้เราก็ เทเค้กของเราที่ผสมเรียบร้อยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะเข้าตู้อบได้เลยนะคะ หกสิบถึง เจ็ดสิบนาทีนะคะแล้วก็ ไฟนะคะหม้อเตาของเรานะคะตู้อบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ หน้าตาเค้กของเราก็ออกมาแบบนี้นะคะว้าวน่าทานมากเลยค่ะเค้กแอปเปิลนะคะ สุดยอดมากนะคะ